สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้อุมี่จะชวนเพื่อนๆมาทำแซนด์วิชไส้ยอดฮิตกันค่ะ เป็นไส้ที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะคะ ไส้แบบนี้นะคะ สามารถที่จะขายได้ในราคาที่ไม่แพงค่ะ ประมาณ สิบ บาทถึง สิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมไส้ต่างๆนะคะ เริ่มจากการเตรียม ไส้ทูน่าก่อนนะคะ ทูน่าที่ใช้จะเป็นทูน่ากระป๋องนะคะ เป็นทูน่าที่อยู่ในน้ำแร่หรือไม่ก็เป็นทูน่าที่อยู่ในน้ำมันนะคะ อย่าไปใช้ทูน่าที่อยู่ในน้ำเกลือนะคะ เพราะมันจะทำให้ทูน่าของเราเค็ม ไส้ของเราจะเค็มค่ะ เปิดกระป๋องนิดนึงแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เอาทูน่ามาบี้บี้บี้มายีให้ทูน่าละเอียดนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าของเราชอบทูน่าอย่างเดียวไม่มีการผสมมายองเนสนะคะ เราจะใช้ทูน่าแบบ หยาบนะคะ แต่อันนี้เราจะผสมมายองมายองเนสนะคะ เราจะต้องบี้แล้วก็ผสมมายองเนสให้ ให้เข้ากันค่ะ ให้มันมีความชุ่มฉ่ำนะคะ ไส้ทูน่านะคะ เราจะมีส่วนผสมของหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่อันนี้นะคะ ทูน่าหนึ่งกระป๋องอุมี่ใช้หอมใหญ่ครึ่งหัวนะคะ พริกไทยป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา มายองเนสนะคะสามช้อนโต๊ะ สัดส่วนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ได้ตามชอบนะคะ ไม่มีการ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เราชอบแบบไหนก็ใส่เท่านั้นนะคะ แต่ว่าอย่าให้ทูน่าของเรานั้นแฉะเกินไปนะคะ ต้องระวังในการใส่มายองเนสนะคะสามช้อนโต๊ะ ถ้ามันแฉะเกินไปก็ประมาณสอง สองครึ่งก็ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้ามันไม่เข้ากันมันจะมีเนื้อทูน่าที่เป็นชิ้นๆอยู่นะคะ บางคนชอบแต่บางคนไม่ชอบนะคะ ถ้าใครชอบเค็มนะคะ เพิ่มเกลือหนึ่งสักนิดนึงค่ะ แค่ปลายๆ หยิบกับมือแล้วก็โรยนิดนึงค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมไส้ปูอัดค่ะ ปูอัดจะมีอยู่สองแบบนะคะ คือแบบปูอัดส้มแล้วก็ปูอัดสีแดงนะคะ ปูอัดส้มเนี่ยจะง่ายมากนะคะ เราสามารถที่จะจับเขาขึ้นมา สองถึงสาม แท่งนะคะ แล้วก็บี้บี้เขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีกฉีกให้เขา เป็นเส้นๆนะคะ ต่อไปเรามาดูการเตรียมปูอัดแดงค่ะ ปูอัดแดงเนี่ยเนื้อเขาจะมีแป้งเยอะมากกว่าปูอัดส้มนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเข้ามาแผ่เป็นแผ่นแบบนี้ แล้วเราก็มาหั่น มาซอยมาซอยเป็นฝอยๆนะคะ เป็นเส้นเล็กๆนะคะ อ่าเราจะหั่นเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนหมด สำหรับลูกค้าของ Eummee นะคะ จะชอบเป็นปูอัดส้มหรือปูอัดเบนโตะนั่นเองนะคะ ปูอัดแดงไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมค่ะ แต่ว่าเด็กๆเขาชอบนะคะ เพราะเขามีรสชาติหวาน ใกล้เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ต่อไปเรามาดูการประกอบแซนด์วิชกันค่ะ อันนี้เราจะทำไส้ทูน่าก่อนนะคะ ในการทำแซนด์วิชราคา สิบห้า บาทหรือ สิบ บาทแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้วัตถุดิบมากนะคะ ถ้าเราใช้วัตถุดิบมาก ต้นทุนของเราก็จะมากขึ้นไปด้วยนะคะ ทำให้เราทำแล้วกำไรไม่มากค่ะ เวลาเราทามายองเนสนะคะ เราจะต้องทาให้ทั่วแผ่น เพราะเราต้องคำนึงถึงว่าเวลาที่ผู้บริโภคมาทานเนี่ยลูกค้าของเราทานเนี่ย เขาจะต้องกัดตรงไหนแล้วจะมีรสชาติตรงนั้นนะคะ เพราะขนมปังเนี่ยเขาจะจืด ถ้าเราทามายองเนสเฉพาะตรงกลางนะคะ เวลาที่เขาไปกินใกล้ๆขอบเนี่ยจะจะจืดแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นแล้วก็ระวังระวังนะคะ อย่าให้มายองเนสเนี่ยหยดไปอยู่ข้างๆขนมนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าจับกินเนี่ยจะทำให้เขาเปื้อนมือได้นะคะ เวลาทามายองเวลาใส่ไส้นะคะ ไส้เนี่ยถ้าเป็นทูน่าจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะหรือน้อยกว่านั้นนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เขาทั่วทั่วแผ่นนะคะ อันนี้เราใส่ไม่มากเพราะ เรากำลังทำแซนด์วิชราคา สิบ บาทหรือ สิบห้า บาทอยู่นะคะ ทูน่าจะแพงค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่แบบเต็มที่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยว Eummee จะทำคลิปแบบว่า ในราคา ยี่สิบห้า บาท อันนี้คือเราจัดเต็มได้เลยค่ะ ทูน่าเนี่ยส่วนประกอบของเขาจะต้องมีผักด้วย สำหรับลูกค้าที่ชอบทานผักนะคะ ผักของเขาก็จะมีผักสลัด แตงกวานะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ขนมปังขาวเราจะใช้สี่แผ่นได้ แต่ถ้าเป็นขนมปัง โฮลวีตเนี่ยจะใช้ประมาณสามแผ่นนะคะ ต่อชิ้นเนี่ยก็คือแผ่นครึ่ง ถ้าเราใช้สี่แผ่นเนี่ยก็คือทุนของเราจะสูงมาก เราจะขายในราคา สิบห้า บาทแบบนี้ไม่ค่อยได้ค่ะ สำหรับขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ เพราะว่าฟาร์มเฮาส์เนี่ยแผ่นหนึ่งจะตกอยู่ที่สองบาทแล้วต่อแผ่นนะคะ เวลาตัดนะคะ พยายามประคองประคับประคองเขาให้ ให้นิ่งนะคะ แล้วก็ซ้อนขนมปังของเราให้ ให้เท่ากันก่อน แล้วก็ค่อยตัด นะคะ เวลาตัดอย่ากดนะคะ ต้องใช้วิธีการเลื่อยค่ะ เลื่อยเลื่อยจนกว่าเขาจะขาด เป็นสองส่วนแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดเนี่ยหน้าขนมปังของเราจะแบนจะไม่สวยไม่น่ารับประทานค่ะ แล้วก็ใส่กล่องนะคะ กล่องมีหลายแบบค่ะ แต่ว่าอุมี่เอาเอาแบบนี้เป็นตัวอย่างนะคะ บางคนชอบทานผักมาก เราก็จะใส่ผักระหว่างกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราแพ็คใส่แพ็กเกจเนี่ยจะสวยมากค่ะ ชิ้นเบอเริ่มเลยค่ะ น่าทานมากนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเอาอะไรก็แล้วแต่ ทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องเพิ่มราคาให้กับสินค้าของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือติดโลโก้ติดแบรนด์ของตัวเอง เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าของเราค่ะ โอเค สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาประกอบแซนด์วิชไส้ปูอัดกันค่ะ แซนด์วิชไส้ปูอัดก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เราจะทามายองเนสนะคะ ให้ทั่วแผ่นขนมปังของเรานะคะ ส่วนปูอัดนี้เราจะใช้ วิธีการเป็นปูอัดแห้งวางไว้บนขนมปังแบบที่อุมี่ทำ หรือเราจะใช้มายองเนสนะคะ ไปผสมในถ้วยผสมกับ ปูอัดเลยก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนชอบเยิ้มๆนะคะ บางคนชอบปูอัดแบบแห้งๆนะคะ แต่วิธีการที่อุมี่ทำให้ดูก็ไม่ได้แห้งมากนะคะ เพราะว่า ขนมปังทั้ง แผ่นล่างแล้วก็แผ่นบนเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยมายองเนสแล้ว แล้วเราก็จะบีบมายองเนสทับนะข้างบนของปูอัดด้วยนะคะ แค่นี้ก็ทำได้ แบบนี้ก็ทำได้ หรือถ้าอยากจะแบบว่ามายองเนสเยิ้มๆนะคะ ก็ไปคลุกกันในถ้วยก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาวางแบบนี้ ถ้าอยากจะได้ไส้ตุมๆก็ใส่ไปอีกค่ะ หนึ่งชิ้นนะคะ จะใช้ปูอัดประมาณสองแท่งนะคะ ประมาณสองแท่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันตอนท้ายนะคะว่าหนึ่งชิ้นของแซนด์วิชเนี่ยใช้ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ จัดให้เป็นระเบียบก่อนแล้วค่อยตัดโอเคค่ะเลื่อยไปเรื่อยๆจนเขาขาดจากกันนะคะอย่ากดนะคะ โอเคค่ะอันนี้จะไม่ค่อยมีผักแต่ถ้าอยากจะใส่ผักก็ได้ไม่ผิดแต่ไม่ค่อยนิยมใส่ผักนะคะ ต่อไปเราจะมาดูไส้ต่อไปค่ะ เป็นไส้ พริกเผาไก่หยองนะคะ พริกเผาอันนี้อุมี่จะทำเป็นพริกเผาไข่ดาวส่วนไก่หยองนะคะจะใช้น้ำแซนด์วิชโบราณทาค่ะ ทาให้ทั่วนะคะ อันนี้เป็นน้ำแซนด์วิชโบราณที่เราทำไว้คลิปก่อนหน้านี้นะคะเห็นไหมคะว่าสีจะสวยมากนะคะ แล้วก็หวานกำลังดีรสชาติกลมกล่อมมาก มีใครลองไปทำบ้างไหมแล้วก็ ทำแล้วชิมแล้วเป็นยังไงนะคะมาแบ่งปันความรู้กันได้นะคะมาแลกเปลี่ยนมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ ไข่ดาวนะคะบางคนไม่ชอบไม่ชอบทอดนะคะ คือคือไม่ทอดในน้ำมันคือจะใช้วิธีการไข่ดาวน้ำค่ะหรือบางคนชอบแบบว่าใส่ในกระทะเทฟลอน แบบเยิ้มๆแต่ว่าแบบแบบถ้าถ้ามันเยิ้มนะคะถ้าไข่แดงมันไม่ไม่ค่อยสุกเวลาเราตัดเนี่ยมันจะเยิ้มมันจะไหลออกมานะคะมันจะทำให้แพ็กเกจของเราเปื้อนได้นะคะ การทำแซนด์วิชไข่ดาวใครชอบผักก็ใส่ผักใครชอบไม่ชอบผักก็ไม่ต้องใส่ผักนะคะแต่อันนี้อุมี่จะลองใส่ผักดูนะคะ ปกติลูกค้าก็จะบอกว่าไม่ต้องใส่ผักอ่าบางคนก็บอกว่าใส่ผักนะคะถ้าใส่ผักนะคะจะจะใช้ผักอย่างเดียวก็ได้หรือจะใส่หอมใหญ่ มะเขือเทศแล้วก็ แตงกวาเข้าไปก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเรานะคะถ้าเราจะขายในราคายี่สิบห้าบาทนั้นโอเคเราทำได้นะคะแต่ถ้าจะขายในราคาสิบบาทหรือสิบห้าบาทอันนี้คือต้นทุนมันจะแพงไปนิดนึงค่ะ แต่ถ้าแถวไหนต้นทุนสินค้ามันไม่ค่อยแพงก็โอ ต่อไปนะคะเราจะมาทำแซนด์วิชห่มผ้าค่ะ วันนี้นะคะโอมี่จะทำให้ดูสอง สองสูตรนะคะสองแบบนะคะนั่นก็คือ ห่มผ้าแบบใช้ไส้กรอกกับห่มผ้าแบบใช้ปูอัดนะคะ เมนูนี้นะคะสามารถทำขายหน้าโรงเรียนได้ค่ะเราสามารถที่จะขายได้ในราคาสิบบาทต่อชิ้นนะคะ ใส่ผักเพื่อความสวยงามนะคะ อ่าอันนี้ใช้ขนมปังแค่ชิ้นเดียวค่ะ ใช้ชิ้นเดียวนะคะ เราสามารถที่จะขายได้จะขายในราคาสิบบาทได้นะคะ ใส่ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศนะคะ ส่วนของปูอัดเนี่ยจะใช้เป็นมายองเนสอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าเป็นของไส้กรอกเนี่ยจะใช้เป็นมายองเนสกับซอสนะคะ ไส้กรอกที่ใช้แล้วแต่เราจะเลือกแต่อุมี่ใช้ไส้กรอกไก่หนังกรอบค่ะ จัดใส่กล่องนะคะ พลิกเขาไปอยู่ด้านบนนะคะ ตามรูปตามคลิปเลยค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วหนึ่งชิ้น ต่อไปนะคะ ของปูอัดก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ครอบแบบนี้ก็ได้นะคะ สะดวกดี อย่าลืมติดโลโก้ติดยี่ห้อของเราด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้อัพราคาของสินค้า แล้วก็สินค้าของเราจะดูมีราคานะคะ ถ้าเรามีโลโก้หรือมีแบรนด์สติกเกอร์อะไรก็แล้วแต่ไปติดที่ข้างกล่องนะคะ ต่อไปเราจะมาทำเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นแซนด์วิชข้าวโพดหวาน วันนี้นะคะ อุมมี่จะใช้ข้าวโพดหวานคู่กับปูอัดค่ะทาให้ทั่วแผ่นเหมือนเดิมค่ะ ข้าวโพดหวานสามารถที่จะใช้ข้าวโพดต้ม หรือใช้ข้าวโพดหวานกระป๋องก็ได้นะคะ ถ้าเป็นข้าวโพดหวานกระป๋องนะคะ ต้องเทน้ำออกสะเด็ดน้ำให้แห้ง หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้วิธีการผสมกับมายองเนสนะคะ การผสมมายองเนสนะคะ ก็ไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอนนะคะ แค่เราเอามายองเนสไปใส่แล้วก็ไปผสมกันให้ดูแล้วว่าเขาเนี่ยคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็มาจัดวางแบบนี้นะคะ วันนี้อุมี่ใช้ข้าวโพดต้มนะคะ เพราะว่าได้ข้าวโพดมาสดๆใหม่ๆนะคะ ก็เลยใช้ข้าวโพดต้ม แต่ถ้าเวลาเราจะทำขายนะคะ เราอาจจะใช้ข้าวข้าวโพดกระป๋องก็ได้นะคะ ของยี่ห้อมาลีหรือว่าถ้าคนแถวนราธิวาสนะคะ ก็จะเป็นของมาเลเซียก็ได้ค่ะ ราคาถูกกว่าด้วยนะคะ อันนี้เป็นปูอัดแดงค่ะ ปูอัดส้มก็ได้ ปูอัดแดงก็ได้นะคะอันนี้จะเป็นแซนด์วิชสองหน้าค่ะ เวลาตัดขนมขนมแซนด์วิชเนี่ย จะต้องพยายามตัดให้เขา ได้สองสองชิ้นเนี่ยเท่าๆกันนะคะ เราอย่าลืมว่าคนที่ทานเนี่ย ไม่ใช่คนเดียวกันนะคะ จะเป็นคนละคนกันนะคะ เป็นลูกค้าคนละคนกัน เพราะฉะนั้นเวลาวางไส้วางอะไรก็ต้องวางให้แบบ เท่าๆกันนะคะ อันนี้เป็น เมนูต่างๆที่เราทำไว้แล้วเมื่อกี้นะคะ บางคนขาย ยี่สิบ บางคนขาย สิบห้า อันนี้แล้วแต่ต้นทุนของเรานะคะ แล้วก็ดูพื้นที่ทำเลของเราว่าเราจะขายได้ในราคาเท่าไหร่บ้าง บางที่เป็นเป็นหมู่บ้านชาวบ้านแบบเนี้ย กำลังซื้อก็น้อยลง แต่ถ้าบางที่อยู่ในเมืองเนี่ย เขาก็อาจจะขายได้ในราคาดีขึ้น คลิปหน้านะคะ อุมมี่จะมาสอนวิธีการคำนวณต้นทุนของวัตถุดิบที่ใช้นะคะ เราจะได้ตั้งราคาให้เหมาะสมกับสินค้าของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของอุมมี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ